โอเคครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ข้างๆกับชนาธิปสรงกระสินธ์ครับอีกหนึ่งเบื้องหลังความสำเร็จของทีมนักเตะไทยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับเป็นไงครับเจกับฟอร์มการเล่นของตัวเองในเอเชียนเกมครั้งนี้
ก็โอเคครับก็รู้สึกว่าทั้งทีมอะดีครับ ครับ
พอใจมากน้อยขนาดไหน
ก็พอใจครับผมก็เหมือนแบบมัน เราต้องเก็บความรู้สึกอย่างนี้ไว้ถ้าเราชนะเราเหมือนแบบจะมีความมั่นใจแล้วเหมือนแบบเราทำความจริงผมไม่ต้องการยิงแต่มันบอลมันจังหวะที่ต้องยิงไงครับ แต่แล้วก็แต่ความจริงผมอยากจ่ายเพื่อนยิงมันก็ชนะเหมือนกันทีมทีมชนะก็พอครับ
อ่าฮะกับเกมในรอบต่อไปซึ่งเป็นรอบน็อกเอาท์เจอจีนค่อนข้างแน่นอน และเจเป็นหนึ่งในนักเตะชุดที่ไปถล่มเข้ามาถึงในบ้านมั่นใจมากน้อยขนาดไหนครับการกับการเจอจีน
ผมคิดว่าเขาต้องมีกลัวเราบ้างครับคนคนมันแพ้ยังไงก็ต้องแพ้อยู่วันวันค่ำครับ
ฝากอะไรถึงแฟน พี่น้องแฟนกีฬาพี่น้องชาวไทยที่เมืองไทย
ค่อนข้างมั่นใจไหม ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านครับที่ติดจอทีวีแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่เดินทางซื้อตั๋วตั้งหลายหมื่นครับเดินทางมาเชียร์พวกผมแล้วพวกผมจะผ่านรอบต่อไปลึกๆแล้วก็จะคว้าเหรียญกลับบ้านให้ได้ครับ
ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็เป็นความรู้สึกของเจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับอย่างไรก็อย่าลืมส่งกำลังใจมาเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับบัญชาแก้ประชุมถ่ายภาพพิชัยเชื่อมขุนทด ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงานจากเมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ครับ
ชนาธิปครับ